เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใหญ่ความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาชาติของเราให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิมีเลือน ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle.
ครับ สวัสดีครับท่าน ผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายโสธรเขต1ครับทุกท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับท่านผู้ที่เกษียณอายุราชการ นะครับใน ปีนี้นะครับ ก็อยากจะ แสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้เกษียณอายุราชการ อย่างภาคภูมิ ทุกท่านนะครับแล้วก็ ทางกรมบัญชีกลางนะครับ แล้วก็คลังเขต3ได้อนุมัติในการ ค่าตอบแทนต่างๆสมมีความสมบูรณ์แบบ นะครับก็ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านในโอกาสที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่1ตุลาคมต่อไปเราจะเรียก เหล่านี้ว่าคณะพวกเราเหล่านี้นะครับรวมทั้งตัวผมเองจะเรียกว่าผู้รับบำนาญ นะครับกฎหมายใหม่เขาจะไม่เรียกว่าข้าราชการบำนาญเพราะบางท่านก็จะเป็นพนักงาน หรือเป็นลูกจ้างประจำอะไรก็แล้วแต่นะครับจะเรียกว่าผู้รับบำนาญ ฉะนั้นวันที่1ตุลาคมเราก็จะเป็นผู้รับบำนาญ แต่ก่อนอื่น ในวันที่30กันยายนเราจะได้เลื่อนเงินเดือน1วันนะครับ1วัน หลังจากนั้นเราก็เกษียณอายุราชการ ก็กว่าที่เราจะทำงานจนถึงจุดนี้วันนี้นะครับก็ถือว่าแต่ละคนก็อายุราชการนะครับต้อง30กว่าปีนะครับรวมถึง40กว่าปีบางท่านด้วยก็บรรจุมาแต่ก็ตั้งแต่ระดับหนึ่ง จบปวชนะครับหรือปกสนะครับเมื่อก่อนจนถึงปัจจุบันก็ได้ชำนาญการพิเศษ ถือว่ามีความก้าวหน้าในการอาชีพรับราชการเกษียณถึงชำนาญการพิเศษก็ถือว่าเป็นระดับ8ของข้าราชการที่ใช้ระบบของ C นะครับ ก็ พวกเราจะเกษียณอายุราชการแล้วผมขออนุญาตใช้คำว่าพวกเรานะหน้าที่ผมเองก็เป็นผู้เกษียณคนหนึ่ง ก็ อยากให้พวกเรา พึงตอบคำถามตนเองใน3ประเด็น ประเด็นแรกก็คือ1เรารักษาสุขภาพกายและใจดีพร้อมหรือยัง นะครับต่อไปเราจะเปลี่ยนแปลงการอยู่การกิน ใหม่แล้วนะครับหลายท่านอาจจะไม่ทานข้าวไม่เป็นเวลาไม่เหมือนกับเปิดเรียนโรงเรียนเหตุการณ์งานบังคับเราต้องทานข้าวเที่ยงนะครับ เราต้องรักษาสุขภาพออกกำลังกายนะครับอันที่สองเราก็ต้องดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายเนื่องจากต่อไปเราก็จะมีบำนาญที่น้อยลง นะครับไม่มีเงินวิทยาฐานะนะครับเงินเดือนจะหายไป ฉะนั้นค่าใช้จ่ายเราอาจจะยังคงเดิมแต่รายรับนี่น้อยลง ก็คงจะต้องดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆอันที่สามก็เรื่องการ เป็นอยู่ในครอบครัวนะครับขอให้พวกเรานั้น ได้เป็นที่พึ่งพิพาของครอบครัวบุตรหลานทุกคนอยู่กับบุตรหลานอย่างมีความสุข จะช่วยให้เรามีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดี นะครับก็ ท้ายนี้นะครับก็ขอ อาราธนานะครับคุณงามความดีคุณพระศรีรัตนตรัยที่เราปฏิบัติมาก็ ขอจงเป็นพระปัจจัยเกื้อหนุนให้พวกเรานั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มี พบแต่สิ่งที่เป็นมงคลแก่ชีวิตตนเองและครอบครัว สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีเงินใช้อย่าให้ขาดมือขอให้พบเจอกันทุกผู้ทุกคนด้วยครับขอบคุณมากครับ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราช การ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ใน หลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่ง คน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไห ไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุแต่ทางเป็นหอยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบัน60,000 กว่าสอนศิษย์ให้หูการศึกษาหลังจบปริญญาจากวิไล ครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการเป็นครู รุ่นเก่า รุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครูอยู่บ้านซื่อๆได้ บ่บู นอชีวิตค รูไว้เกษียณ ลาละเดอคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดีบ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู ลาละเดอคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดีบ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลีที่มาเป็นครู บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู
เมื่อถึงวันนี้วันที่ต้องลาจากไป เป็นวันสุดท้าย ในการทำงานของครู จากนี้ต่อไป คงมีโอกาสแค่ดู ลูกศิษย์ก้าวไกลไปสู่อาชีพที่ต้นไฟฝัน เรือจ้างลำแกร่งมีแรงส่งได้เท่านี้ เวลาที่มีหมดลงวันนี้เท่านั้น พายเรือสุดแรงเพื่อส่งลูกศิษย์สู่ฝันความรู้มอบให้ไม่หวั่น ไม่หวั่นเลยสักครา จับชอกปากกา เขียนคำว่า ลาก่อน จบแล้วละครถึงตอนครูนั้นต้องลา โรงเรียนที่รักศิษย์รักรักดังดวงตาใจหายเมื่อได้ยินว่า ถึงคราจำต้องจากจร แต่นี้ต่อไป เหลือไว้เพียงคุณความดี เรือจ้างลำนี้คงต้องจอดพักก่อน วันเกษียณครูคนนี้ที่เคยพร่ำสอนฝากเพลงนี้เป็นบทกลอนแทนใจครูไทยทุกคน จับชอกปากกาเขียนคำว่าลา ก่อน จบแล้วละครถึงตอนครูนั้นต้องลา โรงเรียนที่รักศิษย์รักรักดังดวงตาใจหายเมื่อได้ยินว่า ถึงคราจำต้องจากจร แต่นี้ต่อไป เหลือไว้เพียงคุณความดี เรือจ้างลำนี้คงต้องจอดพักก่อน วันเกษียณครูคนนี้ที่เคยพร่ำสอนฝากเพลงนี้เป็นบทกลอน
ครูผู้คอยปั้นเราให้เป็น ดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรง